ตอนที่แปดแล้วนะตอนนี้กี่โมงเนี่ย โอ้สิบโมงสิบแปดนาทีครับ ดูพี่ชายผม พี่ชายพี่พี่พี่ พี่ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ จะกด ผมขอทุกคนครับผมขอ สี่ไลค์ สี่ไลค์ผู้ติดตาม สามคนเลยนะสามคนเลยนะขอแค่อีกคนขออีกสิบคนพี่ต้องการสี่ไลค์ ผมพี่ไม่มีอะไรใครกดเลยอะพี่เสียใจ แต่อย่าลืมไปกดไลค์ช่องพี่ผมด้วยนะ ช่องพี่ผมครับไปกดไลค์ให้เขาด้วยนะเออไม่กดนี่เดี๋ยวกูตบพี่อะเลย กดไลค์พี่กูด้วยนะไอ้พวกคน เออไปกดไลค์ด้วยพี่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 เอากี่ไลค์ครับช่องพี่เอากี่ไลค์ครับ
สิบไลค์
สิบไลค์กดไอพี่กูด้วยไม่งั้น ตบแน่
ชูเตอร์ เอส พี ดี
ชูเตอร์ เอส พี ดี ไปกดกัน
ภาษาอังกฤษนะ
ชูเตอร์ เอส พี ดี ภาษาอังกฤษนะคนถ้าเข้าใจไหมอ่ะไม่กดตบพี่อะเลย เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เอิม
ผมต้องการสี่ไลค์แค่นี้พอผู้ติดตามสิบสี่คนตอนนี้ผมมีสามคน
วัด ตั้งครับ อย่ามา ถ่ายถ่ายนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เนี่ยพี่ผม สามสองหนึ่งเริ่ม อุ๊ยอุ๊ย
เด้งอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปครับเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนกันไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบ้านเพื่อนกันนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปบ้าน
ไหน
ไปบ้านเพื่อน เดี๋ยวผมมานะพี่ เดี๋ยวบ้านเพื่อนก่อน อืมใส่ได้เลยเนี่ยเนี่ย ไป มือมือหนึ่งถือกล้อง ถือกล้องคือแบบ มันแบบโอ้ คือคือจะถ่ายกี่ตอนนะคะผมจะถ่ายกี่ตอนตอนนี้ตอนแรกหรือเปล่าไม่รู้นะผมจะแล้วแต่ผมจะลงตอนไหนก็ตอนไหนเป็นไง เออตอนไหนก็ตอนไหนเป็นไงฮะสบายไหมไปผมไป ทุกคนครับ ทุกคนขับรถคันนี้เป็น พี่ขับเป็นเพราะพี่ขาถึงเนี่ย นะพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่หนึ่งร้อยหกสิบสองครับ เนี่ยพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองนะ และพี่พี่พี่ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะ คือผมแบบ คือจะสูงยังไงล่ะไม่ต้องสูงให้ได้ครับรถนี้มันสูงเพราะฉะนั้นผมก็เลยเตี้ยกว่ารถ ใช่ไหมอืม ใช่นั่นแหละเตี้ยรถ รถคันนี้มันประมาณสูงสองร้อยยี่สิบ สูงประมาณสองร้อยครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะไม่ใช่หนึ่งร้อย นี่ครับบ้านเพื่อนผม ว้าว สำหรับใครที่อยากขับรถครับบอกผมเดี๋ยวผมสอนผมมีคลิปขับรถครับ ผมมีจะผมมีคลิปขับรถให้ทุกคนดูนะครับไปดูกันได้นะครับวิธีการขับรถและทำขับรถยังไงนะครับ คลิปนี้มันจะลง วันพรุ่งนี้นะนี่ วันนี้ยังไม่ลงนะครับลงตอนแรกก่อน ไปตอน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 มีทั้งหมดสิบตอนครับ เพราะว่าฉะนั้นเราก็จะลงไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ลุงจะสอนขับรถเหรอ
ใช่ค่ะอ่ะผมผมผมทำคลิปขับรถไปแล้ว อันนี้ก็คือชมหน้าพี่ผมนะครับเปียกเลยเล่นน้ำจนเปียกเลย <laughs> ตาตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากล้องนี่หน่อย
เอ้ยมันไม่เปียกมันเปียก
มันมือมือมือพี่ไม่เปียก
นี่ครับทุกคน
นี่นี่มานี่หน่อย
ชมหน้าพี่ผมอะ
นี่หน่อย
ให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูค่าเขา
นี่หน่อยมานี่หน่อย
นี่ครับ อะไรพี่
พรุ่งนี้จะสั่งขับรถเหรอ
อะไรผมทำคลิปผมลงไปแล้วนะพี่
ตอนตอนไหน
ก็ตั้งนานแล้ว พี่ไม่รู้เหรอ
นี่คืองู
โอเคครับเพราะเดี๋ยววันนี้ ผมขอไปบ้านเพื่อนไปคุยกับเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวมาเนี่ย
ผมไม่รู้นะเพื่อนมันอยู่บ้านเปล่าไป
นี่มานี่ก่อน
พี่เรียกแหละเรียกทั้งวัน อะไรครับพี่ พี่ชายพี่จะเอาทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้พอหยุดไหม
ผมไม่หยุดครับพี่ผมต้องไปโรงเรียนดิพี่
โรงเรียน
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่
ก็หยุดนี่หว่าเออผมก็หยุดดิ
หยุดใช่ไหมแต่พี่ไม่หยุด
ฮะ สอบยังไม่เสร็จหรอพี่
สอบเสร็จแล้วไปซ้อมดนตรี
อ๋อลืมไปพี่ผมสอบยังไม่สอบยังไม่เสร็จต้องสอบเสร็จแล้วแต่ยังไม่แต่ต้องไปซ้อมดนตรีผมลืมไปเลยลืมไปสนิทเลยครับทุกคน
นี่ ดังมาก ยิ่งขาดยิ่งดัง
ใช่ครับ
นี่ดูนะ
อุ้ย
ลองไหมไม่เจ็บ
ดังมา ผมจะลองตรงกำแพงเลยผมจะลองตรงกำแพงครับฟังให้ดิ
ดีพี่ทางให้มือพี่ไม่เปียกหรอ
ไม่เอาครับ
มันเป็นเคส
ไม่ต้องครับพี่มาสามสองหนึ่ง
อะไร
อะไรของพี่คนเนี่ย คลิปนี้ก็จะสั้นยาวๆยาวกว่าคลิปอื่น เนาะ ใช่ไหม ใช่ โอเคครับสาม สองหนึ่งเริ่มตีได้ครับพี่ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม เนี่ยไปกล้วย
ใช่ครับกล้วย มันไม่เจ็บครับมันไม่เจ็บ
ว้าเดี๋ยวผมตีให้ดังๆมา มา มา
ไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
นี่ดูนะ ดังๆเลยนะ
มันไม่เจ็บ
ดูนะ ดูนะ
มันไม่เจ็บ
ดูดีนะ
เสียงเก่ง
หนึ่ง สองสาม
มันไม่เจ็บครับ
เนี่ยมาลองลองตีสูตรนะ
เนี่ยครับพี่ขอจะให้พี่ <coughs> ไหนวะ เนี่ยมันไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับบอกเลยครับแต่ผมไปหาเพื่อนผมก่อน มันอยู่บ้านเปล่าไม่รู้
เฮ้ย
มันชื่อฟวยนะครับ
เจอเขี้ยว มาดูประวัติ
ทุกคนครับ
มามือพี่แห้งละโอเคไหม
โอเคครับผมจะให้พี่เป็นถือกล้อง
โอเคป่ะ เอาใหม่